แต่งตั้งเจ้าคุณสายชลรักษาการเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามส่วนพระมหาอุเทนยังไร้สังกัด เจ้าคณะกรุงเทพมหานครแต่งตั้งให้พระเทพสุธี สายชลฐานวุฒโธ เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามขณะที่พระมหาอุเทนหลังจากออกจากวัดแล้วยังไม่มีวัดรับเข้าสังกัด วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานแจ้งว่าได้มีการเผยแพร่คำสั่งเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเรื่องแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสพระอารามหลวงระบุว่าเนื่องด้วยพระธรรมวชิรมงคล กฤษกิติวังโส เจ้าอาวาสวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารแขวงชนะสงครามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร อาพาธจนไม่อาจเสนอผู้ที่ควรรักษาการแทนเจ้าอาวาสได้อาศัยอำนาจตามความในข้อ หก วรรคหนึ่งแห่งกฎนทาเถรสมาคมฉบับที่ สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ว่าด้วยการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสออกตามความในพรเรือบใบไม้คณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพรเรือบใบไม้คณะสงฆ์ ฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยความเห็นของแพทย์และมติที่ประชุมคณะสงฆ์วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร จึงแต่งตั้งให้พระเทพสุธี สายชลฐานวุฒโธ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งและผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารแขวงชนะสงครามเขตพระนครกรุงเทพมหานครทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสั่งณวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนพระมหาอุเทนปยาปริทัตโตที่คณะสงฆ์วัดชนะสงครามลงมติภาคทันแต่ไม่มีเจ้าคณะใดในวัดชนะสงครามรับพระมหาอุเทนเข้าไปอยู่ในการปกครองทำให้พระมหาอุเทนได้ออกจากวัดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาจากที่เบื้องต้นมีรายงานว่าพระมหาอุเทนจะไปอยู่ที่สำนักวิปัสสนากรรมธมานพรหมยานธรรมรมารามฝ่ายวิปัสสนาธุระคณะเจ็ดสาขาวัดคีรีวงศ์จังหวัดนครสวรรค์นั้นล่าสุดมีรายงานด้วยว่าเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์ไม่อนุญาตให้รับพระมหาอุเทนเข้าไปอยู่ในสังกัด นายอุทิศ สิริวัลนักวิชาการด้านพระพุทธศาสนาอดีตนาคหลวงปเรียนธรรมเก้าได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่าล่าสุดทราบว่าเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์นครสวรรค์ไม่อนุญาตต้องเดินทางต่อท่านมหาอุเทนเข้ามาอ่านอย่าลืมท่านด็อกเตอร์พระศรีธีรพงศ์ปเรนธรรมเก้าเจ้าคณะเขตราชบูรณะยินดีนิมนต์พำนักวสารอดแชทมาหาผมได้จะมอบเบอร์คุยกันตรงยามยากความดีท่านทำยังมีคนไม่ลืมท่านไม่ทอดทิ้งท่านและพร้อมช่วยเหลือท่านตามกำลัง